สดีค่ะทุกคนวันนี้ก็จะพาไปเที่ยวคลองบางหลวงกันนะคะ และตอนนี้นะคะก็มาถึงแล้วค่ะคลองบางหลวงนะคะ อยู่ใกล้กับย่านฝั่งธนนะคะ ทุกคนสามารถมา MRT แล้วก็ BTS ได้นะ
อังกฤษอย่างเดียวนะครับ ภาษาญี่ปุ่นก็เก่งนะครับ เด็กผมเนี่ย ได้ป่ะภาษาญี่ปุ่น
ได้เก่งเลย
โอ้โหเป็นไง ภาษาญี่ปุ่นนะ
ได้ครับ
กบ
เคโล
โอ้โหโดเรมอน
โดเรมอนแมว
โอ้โหมีกระตุก เนียน
เนนอีคิวซัง
โอ้โห
และอันนี้นะคะก็เป็นคุณพี่ค่ะเขาขายกระเป๋าอยู่นะคะ ด้านหน้าทางเข้าเลยค่ะ ใครมาก็แวะอุดหนุนได้นะคะ แพงได้ซื้อนี่เลยค่ะ กระเป๋าช้าง2ใบนะคะ เอาไว้ไปใส่แบบเครื่องสำอางในกระเป๋าหรือของกระจุกกระจิกนะคะ จะบอกว่าตัดเย็บดีด้วยนะคะ แล้วก็เป็นลายช้างน่ารักน่ารักค่ะ 70 บาทเองทุกคน จากนั้นนะคะแพงก็เดินเข้าค่ะไปที่คลองต้องผ่านตรงร้านทางนี้ไปก่อนนะคะใครอยากจะมาซื้อของให้อาหารปลาก็ซื้อได้นะ อันนี้โชว์นิดนึงนะคะว่าใส่ของได้แล้วก็แวะทักทายน้องหมาเซฮัลโหลเหมือนเดิมค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศค่ะ คือจะบอกว่าแพงมาคนเดียวนะคะ แล้วก็ มาหลังฝนตกแล้วนะคะ แดดก็เลยไม่ร้อนดูสิ ทุกคนมันดีมากเลยเนาะ ก็ถ้าใครว่างๆนะคะ อยากมาทำอะไรชิลๆ อยากมาทำงานศิลปะ แพงแนะนำเลยนะคะ ให้มาที่คลองบางหลวงค่ะ บอกเลยว่าชิลจริงๆค่ะ และตอนนี้นะคะ แพงก็เดินมาเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวว่าจะไปร้อยกำไลกันนะคะ ตามที่เขาร้อยๆกันเนาะ ก็เลยอยากรู้ว่าจะมีกิจกรรมอะไรทำบ้างนะคะ ที่คลองบางหลวงนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ พอเจอเหล่าสรรพสิ่งสรรพสัตว์ทั้งหลายนะคะ แพงก็ไม่หยุดที่จะพูดคุยนะคะ กับน้องนกค่ะ เพราะแพงเองก็เลี้ยงนกเนาะ ระหว่างข้างทางเนี่ยบอกเลยว่าเต็มไปด้วยงานศิลปะนะคะ อันนี้ก็เป็นร้านแรกนะคะ ที่ข้างในเนี่ยคนเยอะมากนะคะ แล้วก็มีงานให้ทำนะคะ เย็บปักถักร้อยนะคะ ก็คือ ร้อยกำไลสร้อยคอ แล้วก็สร้อยข้อมือค่ะ กับแพงเนี่ยวันนี้แพงร้อยกำไลสร้อยคอกับ ข้อมือเนาะ อย่างละถ้าสร้อยคอเนี่ย180เนาะ ถ้ากำไล120แพงจะไม่ผิดนะ ก็จะประมาณนี้นะคะ แพงก็ร้อยกัน แล้วก็บางคนเนี่ยเขาก็วาดรูปนะคะ หรือจะเพ้นท์งานเซรามิกก็ได้นะคะ ที่นี่ก็มีให้ทำนะคะ จะบอกว่าคนเยอะนะคะ แต่ไม่ได้เยอะแบบอึดอัดเนาะ กำลังดี กำลังชิลๆค่ะ วันที่แพงไปเนี่ยเป็นวันอาทิตย์นะคะ ก็นั่งร้อยนะคะ ดูเหมือนว่าจะเสร็จไว แต่ที่จริงแล้วปวดหลังอยู่เหมือนกันค่ะทุกคน และอันนี้ก็คือสิ่งที่ได้นะคะ เอาร่วงค่ะ ร่วงนิดนึงนะคะโชว์สักนิดนึงค่ะ สร้อยคอกับกำไลเหมือนกันค่ะ เป็นคนไม่เน้นสีอะไรเยอะแยะนะคะ ชอบสีขาว สีดำ สีเทา สีเบจอะไรแบบนี้ค่ะ จากนั้นเสร็จแล้วก็เดินต่อค่ะ เดินต่อไปหากาแฟกินนิดๆหน่อยๆนะคะ ระหว่างทางเดินก็จะบอกว่าชิล มาเถอะ มากันเป็นคู่ก็จะฟิน มาเดี่ยวก็จะชิลๆ ฉันสวยแบบฉันเลิศ ฉันเดินข้ามสะพานได้คนเดียวอะไรแบบนี้ จากนั้นก็มีการให้อาหารปลานะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ ก็ระหว่างทางบอกแล้วนะคะว่า บ้านทุกหลังเนี่ยเขาก็จะจัดตกแต่งด้วยงานศิลปะนะคะ แล้วก็มีให้ซื้อด้วยนะคะ ก็อย่าลืมซื้อกันล่ะ โอเค แพงเดินมาสักพักหนึ่งเนี่ย ก็จะมาแวะร้านข้างล่างนะคะ ซึ่งอันนี้ขอแอบถ่ายก่อนนะคะ ไม่ได้กินนะ เห็นมันสวยดีนะคะ ก็โอเคค่ะ คุณพี่ทั้งสองก็ปิ้งไก่กันนะคะ แต่แพงเนี่ยมาดื่มกาแฟที่ร้านนี้ค่ะ ก็ร้านนี้ก็คนเยอะไม่น้อยเหมือนกันนะคะ แต่ก็จะบอกว่าอะไรดี มันไม่ได้อึดอัดนะ ทุกคนต่างมาแบบโอเค มาทำงาน มาทำแบบงานฝีมือ มาเป็นคู่ มาเป็นกลุ่ม มาเป็นเพื่อน หรือมาเดี่ยวนะคะ ที่นี่ก็ มีให้มาทำกิจกรรมกันนะคะ ตรงที่แพงไปเนี่ยจะมีโบราณสถานอยู่ด้วยนะคะ ที่ร้านคาเฟ่ร้านนี้นะคะ อยู่มาตั้งแต่สมัยอยุธยานะคะ ก็คือหลายร้อยปีแล้วนะคะ คุณพี่ที่ ทำคาเฟ่นะคะ ได้อธิบายให้แพนฟังค่ะ คนที่มาเนี่ยก็มาถ่ายรูปนะคะ มาชิคๆเช็คอินนะคะ ส่วนท่านนี้ค่ะขออนุญาตนะคะ ถ่ายรูปแต่ว่าก็ไม่ได้เห็นหน้าเนาะ ก็มานั่งวาดรูปแพงดูอยู่นานเลยนะ วาดสวยด้วย โอเค ภายในร้านเนี่ยก็จะมีของขายมากมายเลยนะคะ ที่เป็นงาน handmade เอยอะไรเอยนะคะ หลายๆคนก็มานั่งวาดรูปกันแบบจริงจังนะคะ แล้วก็ร้านเนี้ยเนี่ยมีชั้น2ด้วยนะ แพงชอบตรงนี้มากเลย ทุกคนมันสวยมากค่ะ คือแบบสวยมากจริงๆ อ่ะ ชั้น2 นี่คือบรรยากาศด้านชั้น2นะคะ ชั้น2ก็มีคนนั่งทำงานฝีมือ นั่งอ่านหนังสือ นั่งทำงานก็มีนะ หรือว่าจะวาดรูปก็ได้นะคะ อันนี้ก็ภายในร้านเนี่ยด้านบนก็จะมีพวกการ์ด แล้วก็หนังสือขายด้วยค่ะ ใครที่สนใจหนังสือนะคะ หรืองานอาร์ต งานศิลปะก็สามารถซื้อได้ที่ร้านนี้ด้วยนะคะ แล้วก็มีชากาแฟให้ดื่มค่ะ แพงเนี่ย สั่งกาแฟนะคะ อเมริกาโน่ค่ะ แล้วก็นี่เลยที่ร้านเขาไม่ได้มีเค้กมีอะไรนะ จะมีเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ ข้าวเหนียวปั้นอะเราลืมอะ ไม่เป็นไรเนาะ แล้วก็แพงก็มานั่งตรงนี้ค่ะ ระหว่างที่แพงมานั่งเนี่ย แพง ได้รบกวนน้องสองคนให้ถ่ายรูปให้ด้วยนะคะ ก็มีความเกรงใจนะคะ เกรงใจจริงๆแหละ แต่ก็ใช้เขาถ่าย อันนี้ก็ถ่ายเองนะคะ เพราะว่ามีไม้เซลฟี่ดีๆนะคะ ก็โอเค ก็นั่งทำเป็นสวย เหมือนมีคนถ่ายให้ แต่จริงถ่ายเองค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ใครที่อยากมาชิลๆแพงแนะนำให้มาจริงๆ มันชิลมันดีของกินอร่อย แล้วก็ได้อะไรกลับไปนะคะ สองข้างทางจะบอกว่ามันชิลแล้วก็มันดีมากๆนะคะ ใครที่ชอบงานศิลปะ หรืออยากพักผ่อนช่วงวันหยุดนะคะ พาเพื่อนพาครอบครัวมาชิลๆหรือมานั่งเรือสองข้างทางนะคะ ล่องไปเรื่อยๆนะคะ ตามแม่น้ำของฝั่งธนได้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องลาไปก่อนนะคะสำหรับคลองบางหลวง บ๊ายบายค่ะ
และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ